เที่ยง
เพิ่นมายาม
พ่อ
มื้อนี้สามสิบเมษายนครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีของฝากของฝากอยู่ไหนวะ เดี๋ยวหาก่อน
มื้อแลง
บักม่วงบ่
พ้อกันอยู่เกาหลี
ของฝากจากพ่อฮักเกาหลีจ้
ครับ
เพิ่นเพิ่นส่งเพิ่นส่งบักม่วงมาจากเกาหลี
า
ขอบคุณจ้า
ส่งมาจากเกาหลีเลย
มีบอกมีมีดบ่หัวละขอมีดเลยอหย่างน่ะ
อิหยังเนาะบัดนี้เนาะ
จากพ่อนัดเกาหลี
ป๊าดอิหยังเนาะบัดนี้
อหย่างน่ะ
มีมีเสื้อร์ไผ่พี่น้องมีเสื้อร์ไผ่โอ้ยหลานน้อยมีเสื้อร์ไผ่แล้ว
ของพ่อนัดเกาหลี
ได้หลับเบิ่งได้บ่
เรื่องใด
เปิดดูหน่อยมีอะไรบ้าง
รองเท้า
เออ
แล้วก็
สติ๊กเกอร์
มันคืออย่าง
ใส่รองเท้าจ้ะ
มันเป็นพิณใส่รองเท้า
อะไร ติดใจป่ะ
งามจ้ะ
สวยจังเลย
เดี๋ยวล่ะเอาอะไรก่อนตาติดกัน
บ่แม่นเพิ่นเอาให้เอาไปติดผมติล่ะหั่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> จากจากพ่อนัดเกาหลีครับ
ขอบคุณค่ะ แกะยังไงวะ
ติดเป็นบ่น้อ
เดี๋ยวนะ
เกิบคู่นี้อยู่ไทยหรืออยู่เกาหลีนี่
อยู่ไทยครับ
เกิดที่ไทย
อยู่ไทยแม่นบ่
แม่นเพิ่นให้เพื่อให้พ่อวุฒิไปซื้อมาให้
เออ จ้ะ
แต่แรกเพิ่นสิเอารองเท้าผ้าใบ
จ้ะ
มันบ่มีรุ่นที่เพิ่นอยากให้ซื้อพ่อวุฒิก็เลยว่าเอารองเท้าแตะซะเพราะว่าอีหล่าเพิ่นมักใส่รองเท้าแตะเนาะ
อ๋อ ใส่เวลาลงหาลงหยังเหรอ
แม่นครับ
สะดวกดี
ก็เลยเลือกแต่แรกว่าสิเอาสีขาว สีขาวมันบ่มี ก็เลยได้สีก็เลยเลือกสีชมพูกัน
อาติดดูบัดนี้
มันมีชื่ออีหล่านำเด้อ
ซื้อหลาตัว
ตัวตัวไอแม่นบ่อุ๋งอิ๋ง
จะใส่น้อ
แม่นจ้า
แม่นอีหล่าก็ติดคนละฝั่งกันเลย
ตอนนี้บรรยากาศแดดออกแล้วครับแดดออกแล้ว
อ๋อ
เช้ากับฝนลงหน่อยหนึ่งครับ
เลี้ยงเป็นบ่ล่ะ
อืม
ช่วงนี้ครับมีฝนตกครับไอ้ทีมงานคนเลี้ยงแบ่อยู่บ้านก็โทรมาบอกสมพงษ์กระโดดออกเบิดแล้ว
ฮะ
อย่า
มันพาครอบครัวมันไปหมดแล้วติ
อย่าเดี๋ยวนี้นะสมพงษ์
กระโดดไก่กอดกันเตรียมสาเลยวะนะ
แม่ตัวแห้งไรอ่ะ
สงสัยเที่ยวหน้าจะได้กินหมกฮวกล่ะฝนตกอยู่บ้านศรีสะเกษแห้ง
แต่แต่ที่รักเอาก็รักเอาตัวการ์ตูนนี่แหละ ตัวการ์ตูนแพงก็เกือบ
เออตัวการ์ตูน
ตัวการ์ตูนแพงกว่าเกิบ
ตัวการ์ตูนแพงก็เกือบเลย
แม่นบ่
เนี่ย ไอตัวมิกกี้
อืม
เขาขายเป็นชิ้นละ
เมาส์นั่น
เป็นลิขสิทธิ์
ไอตัวเนี้ย สามร้อยแปดสิบบาทตัวนี้
ปะโถ
เนี่ย สามร้อยแปดสิบบาท
แพงกว่า ตัวนี้ตัวนี้แพงกว่ารองเท้าครับ
เนี่ย
หมายความว่าแบบหลายหลายชิ้นรวมกันมันราคาแพงกว่ารองเท้า
ครับ อันนี้สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ
อันนี้ สองร้อยหกสิบ
แต่ที่แพงกว่านั้นก็คือมูลค่าทางใจเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับแพงกว่านั้น
เพิ่นฮักเพิ่นแพงขอบคุณ
เป็นเซตนี้ก็สิถูกกว่า
พ่อฮักเกาหลีหลายๆเด้อที่ส่ง อ่าให้พ่อวุฒิเป็นธุระให้ในการเอา รองเท้ามาเซอร์ไพรส์อีหลาเนาะ
ครับพอ
ขอบคุณพ่อวุฒิด้วย
พอนัดเกาหลีครับ
พ่อนัทเกาหลี
ครับผม เปิดให้มาไล่พร้อม
อืมมีมาลัยให้พร้อม
รวมในบ้านโฮมหักเรียบร้อยครับ
จ้ะ
ให้มาไล่มาหนึ่งพันห้าร้อยบาท
โอ
รวมไปม้อบไปไปเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว
สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอด บ่ได้
<laughs> เอา มันมวนมองนี้แหล้วมวนตีนมอง
สุดยอดเนาะ
ทุกเศร้าจัดด้วย